สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่เยียร์ UD ได้ออกมาวัด ได้มาจัดกองบวชให้นาคเพิ่นจะบวชเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิบวชอยู่สามนาคพอดี ก็เลยได้มาซอยหลวงพี่เพิ่นจัดอยู่ในวัดนี่แหละค่ะ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ เนี่ยกองบวชนะ ที่ทางวัดเพิ่นจัดให้นาคที่เพิ่นจะบวชค่ะ จัดบ่ทันได้แล้วเด้อค่ะนี่ แต่ว่าอยากถ่ายรูปก่อน
อันนั้นกองอิหยัง
ไหน <laughs> อันนั้นนั่นหลวงพี่เพิ่นกำลังอันห่อบาตร หลวงพี่เพิ่นห่อบาตรตัวนั้น ยิ้มเดี๋ยวนี้คือบ่ห่อบาตรยิ้ม ยิ้ม
ไปห่ออยู่ครับ
ยิ้มนะห่อบาตรงาม จัดบ่ทันได้แล้วดอกค่ะ แต่ว่าอยากถ่ายรูปก่อน <laughs> เนี่ยเพิ่นสิบวช เพิ่นสิบวช เพิ่นก็เลยได้มาจัดกองบวชไว้ให้เพิ่น นี่ของยายซื้อได้นี่ยิ้ม อันแนวห่อ แนวคลุมนาค แนวคลุมผ้าไตรสีแดงๆ นี่ ยายซื้อมาถวายได้นี่ งามบ่ยิ้ม
งามครับ
นี่คือองค์พระที่เพิ่นสิใส่ในบาตรเนาะค่ะเนาะ มีปู่พาน หลวงปู่พาน หลวงปู่มั่น หลวงปู่ฝั้น แล้วก็หลวงปู่แหวน แล้วก็พระศรีวลีของพระอาจารย์กลวย อาจารย์กลวยแม่นบ่นั่นหลวงพี่ หลวงพ่อกลวย พระศรีวลีของหลวงพ่อกลวย ผู้ข้าก็บ่ค่อยรู้ปานใดดอก แท้บ่นี่หลวงพี่ รุ่นเก่าบ่นี่ รุ่นเก่าเลยเหรอติ
แท้เลยสิไปเลี่ยมทอง
<laughs> ขอจักองค์แหน่ อันนี้คือพระศรีวลีหลวงพ่อกวย ตั้งแต่ พ.ศ. 17 ติหลวงพี่ เออ หัว องค์นี้งาม ผู้ข้าขอเด้อนี่ กลับข้างเด้อยิ้ม พระศรีวลี กลับข้างเหลียวบ่เห็นเนาะ เป็นแบบรูปบ่ชัด อันนี้ปู่ดุล หลวงปู่ดุล รุ่นช้างหมอบ รุ่นช้างหมอบติหลวงพี่ กลับข้างเด้อยิ้ม ยายถ่ายบ่ค่อยชัด พระศรีวลีขึ้นมาเบิ่งเด้อยิ้ม พระศรีวลีหลวงพ่อกวยนี่นะ นี่ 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 องค์เล็กๆ นี่ นี่องค์เล็กๆ ตรงกลางนะ หยิบขึ้นมาเลย
นี่นะครับ
นี่คือวิธีห่อบาตรของอันทางวัดนะคะเนาะ หลวงพี่เพิ่นก็สินั่งห่อแบบนี้ล่ะค่ะ ยิ้มคือบ่ห่อยิ้ม ยิ้มนะ ห่องามๆ ยายว่า นี่ อันนี้เด็กวัดเพิ่นกันห่อเป็น เพิ่นห่องามงาม ห่อทั้งหมดสามบาตรว่ะ บ่มาลง
ห่อดีๆ แล้วครับ มัดมัดแล้ว แล้วก็จังแกะไปออก
เยี่ยม เอาเราไปปักปักปักแล้วก็ลงเลย
เอาปู่หนิงลงในบาตรในยิ้ม
เอาไป
ปู่หนิง ปู่หนิง
ลงจากศาลา ลงจากโบสถ์มา มาแกะออก
เพราะว่าปู่หนิงก็เป็นพระคือกัน เอาปู่หนิงลงในบาตรแน่ยิ้ม เอาปู่หนิงลงไปแล้วก็ห่อเลย
เดี๋ยวมีมาปักกัน
<laughs> มายิ้มเนาะ